ปู ปูครับ หอบสังขารตัวเองไปหาปูครับ นี่ปู ปูครับ นี่ครับปูครับ แล้วผมก็ต้มด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับคือปูครับ หนังยางรัดมาครับ จับปุ๊บหนีบปั๊บเลยครับผม ต้องรัดถุงมานะครับ บ้าไม่ได้ได้ปูอย่างเดียวก็เอาครับผม ลืมนะครับถ่ายไปถ่ายมาก็ปิดแก๊สก่อนครับ นี่ นี่ นี่ครับ นะครับ เมนูอะไรที่ใครทำเป็นก็แนะนำมาได้ครับผม ปูครับไม่ใช่ปูร้องเพลงนะครับ เขาเรียกว่าปูนาคากิไหม นี่ครับปูนาขามันเป็นยังไงครับผมก็จะพิสูจน์อยู่ครับเหมือนในเพลงนะครับ อย่าหนีบดีเว้ย เจ็บ ขามัน ใช่ครับ ถูกต้องครับเอามือไปจับแล้วมันก็งับทันทีครับถูกต้องครับนี่ครับ นี่ครับนี่ ใครง่วงๆนะครับ หนีบจมูกนี่ หายง่วงเลยครับ เล่นกับปูครับผม เล่นกับปูนะครับเมนูนะครับ บางคนก็เอาใส่ส้มตำ ปูนี่ไหม นี่ครับ พอวางไปแล้วครับมันลบกันครับ ขามันก็จะเบ่งไปนะครับ เท่านี้ก่อนครับ